สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโจทย์คณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ 1. นางสาวกนกพรสายแวว รหัสนักศึกษา 67121480112 2. นางสาวกัญญ์วรา ศรีแก้ว รหัสนักศึกษา 67121480113 นางสาวกุลปริยา จันทราอินทร์ 67121480118 section ที่ 01 ค่ะ ข้อแรกนะคะ ถังเก็บน้ำฝนทรงกระบอกของบ้านหลังนี้สูง 2 เมตร วัดความยาวรอบปากของถังน้ำได้ 314 เซนติเมตร เมื่อถึงหน้าฝน ถังใบนี้จะสามารถเก็บน้ำได้มากที่สุดเท่าใด วิธีการทำนะคะ ถังน้ำใบนี้มีทรงกระบอก มีรูปร่างเป็นทรงกระบอกนะคะ ดังนั้นเราก็จะหาโดยการใช้สูตรการหาปริมาตรทรงกระบอกนั่นก็คือ พาย r กำลัง 2h โดยค่าพายก็คือ 3.14 h หรือว่าความสูงก็คือ 2 เมตรนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรายังไม่มีค่า r ค่ะ ดังนั้นเราจะเริ่มจากการหาค่า r เป็นอันดับแรกนะคะ หรือว่ารัศมีนั่นเอง หาค่า r ได้จากสูตรความยาวรอบรูปของถังน้ำ สูตรก็คือ2 พาย r นะคะ แต่ว่าโจทย์เรากำหนดมาให้แล้วว่าความยาวรอบปากของถังก็คือ 314 เซนติเมตร ดังนั้นเราจะเปลี่ยนหน่วยเป็นจากเซนติเมตรเป็นเมตรก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้หน่วยเมตรเนี่ยมันเท่ากับหน่วยความสูงนะคะ หรือว่าค่า h นะคะ ดังนั้น 314 เซนติเมตรเปลี่ยนเป็นค่าเมตรก็ได้เท่ากับ 3.14 เมตรนะคะ ทีนี้เราก็เอามาแทนในสูตรเลย ก็จะเป็น 3.14 เท่ากับ2 พาย r โดยค่าพายก็คือ 3.14 จากนั้นเราจะนำ 3.14 เนี่ยหารทั้งสองข้างของสมการเลยนะคะ ก็จะได้ 1 เท่ากับ 2r แล้วเราก็จะหาเอา 2 เนี่ยมาหารทั้ง 2 ข้างของสมการ ก็จะเป็น1ส่วน2เท่ากับ r ดังนั้นเราได้ค่า r แล้วนั่นก็คือ1ส่วน2จากนั้นเราก็จะหาโดยการหาปริมาตรโดยการแทนสูตรลงไปในสูตรการหาปริมาตรทรงกระบอกนะคะ นั่นก็คือ v เท่ากับ พาย r กำลัง 2h แล้วเราก็แทนเอาค่าที่เราหาเนี่ยมาแทนลงในสูตร มันก็จะได้เท่ากับ v เท่ากับค่าพายก็คือ 3.14 คูณกับค่า r ก็คือเศษ1ส่วน2แล้วก็ยกกำลัง2นะคะ ต่อมา h หรือว่าความสูงก็คือ2นะคะ โดยหน่วยทั้งหมดเนี่ยจะคือหน่วยเมตรทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นคูณกันเสร็จแล้ว v ก็จะเท่ากับ 1.5 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ดังนั้นถังใบนี้นะคะ สามารถเก็บน้ำได้มากที่สุดนั่นก็คือ 1.57 ลูกบาศก์เมตรค่ะ
อัตราส่วนของอายุของนิวต่ออายุของแนนเป็น2 ต่อ 3 อัตราส่วนของอายุของแนนต่ออายุของมิ้นเป็น9 ต่อ 7 ถ้านิวอายุ 42 ปีแล้วมิ้นอายุเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ ให้มิ้นอายุ x ปี อัตราส่วนของอายุของนิวต่ออายุของแนนเป็น2 ต่อ 3 เราก็จะเอา 3 เข้ามาคูณนะคะ ก็จะเป็น2คูณ3ต่อ3คูณ3ก็จะได้เท่ากับ6 ต่อ 9 นะคะ อัตราส่วนของอายุของแนนต่ออายุของมิ้นเป็น9 ต่อ 7 จะได้อัตราส่วนของอายุของนิวต่ออายุของแนนต่ออายุของมิ้นเป็น6 ต่อ 9 ต่อ 7 ถ้านิวอายุ 42 ปี มิ้นจะอายุ x ปี เขียนสัดส่วนได้ดังนี้นะคะ x ส่วน 42 เท่ากับ7ส่วน 6 เราก็จะย้าย 42 ของส่วน x นะคะไปคูณ ก็จะเป็น x เท่ากับ7คูณ42ส่วน 6 หาออกมานะคะก็จะได้เป็น 49 ดังนั้นนะคะ ถ้านิวอายุ 42 ปี มิ้นจะอายุ 49 ปีค่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อ 3 โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียน 2,600 คน มีนักเรียนชายคิดเป็น 44% ของนักเรียนทั้งหมด จะมีนักเรียนหญิงกี่คน วิธีทำนะคะ ข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนหญิงคือ x คน จำนวนนักเรียนชายนะคะร้อยละ 44 จำนวนนักเรียนหญิงนะคะ ก็จะเอา 100 มาลบกับเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนชายนะคะ ก็จะเป็น 100 ลบ 44 ดังนั้นนะคะจำนวนนักเรียนหญิงร้อยละ 56 เขียนสัดส่วนได้ดังนี้นะคะ ก็คือ x ส่วน 2,600 เท่ากับ 56 ส่วน 100 เราก็จะย้ายส่วนของ x นะคะ ไปคูณก็จะเป็น x เท่ากับ 56 คูณ 2,600 ส่วน 100 ก็จะได้เป็น 1,456 ดังนั้นนะคะ จะมีนักเรียนหญิง 1,456 คน
ข้อที่ 4 นายเอได้ทำการสำรวจรายได้ต่อเดือนของเพื่อนในงานเลี้ยงรุ่นจำนวน 10 คนเป็นดังนี้ นายเออยากทราบว่าค่าเฉลี่ยและค่ามัธยฐานรายได้ของเพื่อนต่อเดือนเป็นเท่าใด วิธีทำ หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะเท่ากับผลรวมของการสังเกตทั้งหมด หารด้วยจำนวนการสังเกต จะได้ว่ารายได้ต่อเดือนของเพื่อนในงานเลี้ยงรุ่นทั้งหมดที่สังเกต ส่วนด้วยจำนวนที่สังเกตคือ 10 คน จะเท่ากับ 145,140 ส่วนด้วย 10 คน หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้ว่า 14,514 บาทต่อเดือน ต่อมาหาค่ามัธยฐาน ให้นำรายได้ต่อเดือนของเพื่อนในงานเลี้ยงรุ่นที่ทำการสังเกต เรียงจากน้อยไปหามาก จากนั้นจึงหาตำแหน่งมัธยฐาน คือจำนวนการสังเกตบวก 1 หาร 2 จะเท่ากับ 5.5 ซึ่งอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 5 กับตำแหน่งที่ 6 จะได้มัธยฐานว่า ตำแหน่งที่ 5 บวกตำแหน่งที่ 6 หารด้วย 2 จะเท่ากับ 15,000 บวก 15,500 หาร 2 จะได้ออกมาว่า 15,250 ซึ่งเป็นมัธยฐานของรายได้ต่อเดือนของเพื่อนในงานเลี้ยงรุ่นจำนวน 10 คน